สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ผม akefreedom นะครับวันนี้ผมอาจจะเสียงไม่ค่อยดีหน่อยนะพอดีว่าผมไม่สบายนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะทำคลิปให้ดูนะวันนี้ผมกะจะไปทำที่นี่ครับผมไปฟาร์มนะไปฟาร์มที่ถ้ำเหล็กนะครับที่นี่รู้สึกว่าต้องเลเวล200ถึงจะเข้าไปได้นะหลังจากครั้งที่แล้วเราไปที่เกาะคลาสสิกนะเราได้มาประมาณ1.7 ล้านได้ใช่ป่ะ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาที่ ถ้ำเหล็กดู ในถ้ำนะครับผมเนี่ยปลาก็จะมีตามนี้นะครับ ซึ่งคิดว่าคันไม่ค่อยดีผมว่าน่าจะมาไหวนะถ้าผมเลือกเป็น lava rod นะแล้วลองดูปลานะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับนี่ครับไม่ไหวก็มีนิดหน่อยนะ1ตัว2ตัว4ตัวที่ไม่ไหวนะครับผม ที่เหลือไหวหมดแต่ผมว่าในถ้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องเลเวล200หรือเปล่านะผมลืมแล้วเพราะว่าผมเข้ามาได้เลยไงเซตที่ผมจะเอาไปนะครับก็เป็น Element Rod ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ Bobber ตามเดิมนะครับเป็น Big Size Bonus นะครับนี่ตัวนี้ฮะ luck 10กับ bonus size 30% นะครับส่วนคันเบ็ดก็เหมือนเดิมครับเป็น Big Hunter ตามด้วย Perfect นะครับผมเดี๋ยวนี้เราลองฟาร์มดูนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมขอ test ดูก่อนนะอย่าเรียกว่า test เลยผมก็ไปมาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยฟาร์มจริงจังสักทีอ่ะส่วนใหญ่ไปแค่ทำ quest ไง เดี๋ยววันนี้จะลองฟาร์มสัก 4-5 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับเราขึ้นไปบนนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนี่ เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยถ้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะเนี่ยถ้ำเนี่ยคิดว่าต้องเลเวล200หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับไอ้นี้มันยังไม่แก้นะเนี่ยนะไอ้แดงเนี่ยจริงๆอะผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมน่าจะต้องเอาฉลามมาใส่มากกว่านะจริงๆอะ เนี่ยมันเป็นชื่อสีแดงอยู่นะก็ถือว่าล่าง่ายขึ้นเยอะนะไอ้ตัวเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มดูนะเอาฝั่งไหนดีวะโหฝั่งนี้แม่งอลังการไปเอาฝั่งขวาแล้วกัน <laughs> เอฟเฟกต์แม่งแต่ละคนอลังการสุดๆเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ผมเอาตรงไหนดีวะตอนนี้เรามีปลาทั้งหมดอยู่ที่64ตัวได้นะครับของที่เรามาเก็บไว้นะฮะ
Okay.
เนี่ยตัวแรกก็ฟ้าเลยไง แล้วก็ผมเริ่มเวลานะครับผมเริ่มตกเวลาประมาณ 10:30 นนะครับผม เดี๋ยวอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงเราเข้ามาดูกันว่าเราได้เกิน 2,000 ตัวแน่ๆแหละแต่ว่า อยากรู้ว่ามันได้เท่าไหร่ไง แต่ผมดูแล้วนะแม่งฟ้า4ตัวแล้วสีเขียวยังไม่โผล่เลยนะครับผม นี่คือค่ารวมของผมตอนนี้นะฮะ ลืมเปิดนี่ ลืมเปิดเมื่อกี้ขนาดลืมเปิดยังฟ้าเลยนะ เนี่ยปื๊ด 1,591นะครับอุ้ย luck 150แล้วว่ะว้าวเร็วเท่าไหร่วะพันนึงยังพันแล้วด้วยว่ะเร็ว 1,000 เป๊ะเลยตอนนี้ครับผมโหเร็ว 1,000 เราได้ luck มา150นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองปล่อยดูนะครับว่าเรากลับมาแล้วเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ดูดิผมไปตกที่ไหนคนก็ตามมาตกด้วย ตอนแรกก็มาเงียบๆอยู่หรอกนะตอนนี้เริ่มไม่เงียบแล้วนะครับ ดูครับเวลาเราที่เราตกมานะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ บ่ายสองครึ่งแล้วครับ บ่ายสองครึ่งใช่ป่ะ 10:30 11:30 เที่ยงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง สองโมงครึ่งโอเคเราตกมา4ชั่วโมงแล้วครับ ดูปลาที่ผมได้มานะครับผม นี่ฮะ 2,400 ตัวได้เลยนะ และดูครับ มีแดง1ตัวโอ้และส้มอย่างเยอะส้มเยอะมากครับส้มเยอะมาก ส้มมีประมาณ2แถวได้เลยนะ นี่ครับเยอะจัดดูดิมีเขียวกี่ตัว โหม่วงก็เยอะนะม่วงฟ้าเยอะเยอะมากฟ้าเยอะมากครับ เขียว2ตัวครับผมโอ้โหเขียว2ตัว แสดงว่า ว่า2 ล้านว่ะ ไม่รู้นะอันข้างนอก1.7 ล้านนะถ้าเราไม่รวมขายปลาแดงนะครับผมอันให้แล้วนะ1,750,000นะ เอ้ย1,750,000ดิ อันนี้ก็เดี๋ยวดูนะเท่าไหร่ตอนนี้ก็4 ชั่วโมงแล้วแต่นั้นมันเกือบ4 ชั่วโมงครึ่งไง อันนี้มัน4 ชั่วโมงเป๊ะเลยเดี๋ยวเราขายดูนะครับเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองขายดูกันนะครับ ได้เท่าไหร่เนาะรู้สึกว่าอาการผมเริ่มดีขึ้นนะถ้าไหวเดี๋ยวคืนนี้ขึ้นไลฟ์แม่งเลย
Okay.
ขายทั้งหมดกด Q ปั๊บ เฮ้ย1.6 ล้านเหรอเฮ้ยอย่างว่าแหละว่า4 ชั่วโมงเนาะ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง1.6 ล้านผมถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าอันที่แล้วผมตกประมาณ4 ชั่วโมงเกือบครึ่ง อันนี้4 ชั่วโมงเป๊ะต่างกันเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ นี่ครับ1.6 ล้านครับ ใช้ได้ใช้ได้พอๆกันพอๆกับข้างนอกเลยแต่ฉลามตัวเท่าไหร่ดูนะฉลามนะ130,000ครับ ก็เท่าๆกันเลยเท่าๆกับข้างนอกได้เลยนะเอาจริงเนี่ยเผลอดีกว่าข้างนอกอีกเพราะว่าข้างนอกผมตกไปประมาณ4 ชั่วโมง25 นาทีแต่ที่นี่ผมตก4 ชั่วโมงเป๊ะ4 ชั่วโมงเป๊ะนะ ถ้า4 ชั่วโมงครึ่งผมว่าผมได้2 ล้านได้เอาดิ2 ล้านได้เลยนะ ผมแม่งได้โคตรเยอะเลยฉลามกูเก็บก็ได้วะ เอาไว้ขาย <laughs> เก็บไว้ขายครับ ตัวละแสน10 ตัวก็ล้านหนึ่งอ่ะ โอเคเฮ้ยได้เยอะอยู่ ก็ตีไปประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะ4 ชั่วโมงครับแค่4 ชั่วโมงนะไอคลิปที่แล้วผมตกข้างนอกผมตกไป4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเกือบครึ่งนะครับผมก็ผมว่าดีกว่าหน่อยนึงดีกว่าประมาณ 10-20% ได้เลยนะ โอเคนะก็ฟาร์มให้ดูแล้วครับผมกับถ้ำเหล็กนะฟาร์มให้ดูแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าในคาเฟ่หรือว่าตรงนี้นะทางเข้าเนี่ย200แต่ผมว่าคิดว่าคนที่เรียกว่า200เข้ามาเนี่ยคันเบ็ดต้องเป็นหลักแสนแล้วแหละหลักแสนหลักล้านแหละที่มาได้เนี่ยก็เอาเป็นว่าปะพอๆกับข้างนอกนะครับแต่ว่าดีผมคิดว่าน่าจะดีกว่าประมาณ 10-20% ได้ข้างในนี้นะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยผมตกมาแล้ว ข้างนอกนี่มันมีอะไรวะข้างนอกผมตก อ๋อข้างนอกมันมีส้มมันมีแค่นี้ใช่ไหมส้มใช่ไหมส้มแค่นี้ ให้ดูข้างในนะถ้ำเหล็กนะครับผม ถ้ำเหล็กนี่โอ้ยมี4 ตัวนี่หว่าสีแบบส้ม4 ตัวแต่ว่าแบบแดงตัวเดียวนะ ข้างนอกแบบแดง2 ตัวไอ้นี่แพงมากนะเนี่ย200,000 กว่าเนี่ย ก็พอกันเลยนะเอาจริง พอกันแหละนี่ตัวละแสนกว่าโคตรคุ้มอ่ะและโอกาสได้1 ใน 50K เองนะ บ้าไอ้นี่เท่าไหร่วะ1 ในแสนกับ1 ใน 200,000แต่อันนี้ ขายได้แสนต้นๆกันนะแต่อันนี้ครับผม1 ใน 50K 1 ใน 50,000เองนะโอกาสตกได้สูงมากนะครับผมแล้วตัวละแสนกว่าคิดดูดิคุ้มปะล่ะมันก็คุ้มนะเอาจริงแต่วันนี้ว่าวันนี้ผมได้ตัวเดียว <laughs> ดวงไม่ดี โอเคผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะเนื่องจากว่าไข้ยังไม่หายเต็มที่ 100% นะเดี๋ยวถ้าหายดีแล้วผมจะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าดูคลิปนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะ